เสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณฮะโอ้โหจบรอบเพลงเร็วไปนะครับเรียกได้ว่าไม่ได้หายใจหายคอกันเลยทีเดียวนะฮะพอดีเมื่อกี้มีคุณแม่ฝากมาลัยมาให้อาจารย์กบด้วยนะฮะ ไม่อยากจะบอกเพราะว่ามีคนมาคุมอาจารย์กบวันนี้ เดี๋ยวจะโดนหักซะไม่รู้100เขาหักเท่าไหร่ นะ แหม ค่ายาบำรุงอาจารย์กบเขา กล้องไหนเราไม่รู้เลยว่ากล้องไหน โอเค ยิ้มไปมั่วซั่วหมดหนู ขอบคุณครับมองคนทิศทางไงแม่ซ้ายแม่มองซ้ายหนูมองขวาดีแล้วช่วยกันระแวดระวัง สาวสวนแตงด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับมาหลายคนเลยเหรอครับวันนี้ อาจารย์จ๋า สาวสวนแตง นี่โชว์แล้วโชว์แล้วจะโชว์แล้ว ไหวไหมลืมไหมถอด ขอบคุณครับ โอ้ยนี่เลยเชียว อะไรนะ ตามมาซ่อมที่นี่ใช่ไหม ฮะ เลยสาวพิจิตรไปได้ไงเดี๋ยวไปเก็บเขางานหน้า งานนี้มีพี่ๆเขาต่อเยอะนะ นี่ละนี่ละ อาทิตย์ละพันไม่แต่อาทิตย์ละวันครับ ขอแค่เจอหน้า อาทิตย์ ละพัน จะพอยาไส้ไหมอาทิตย์ละพัน ขอบคุณครับ โอ้โหอีกยาวไกลเลยเดี๋ยวค่อยๆไปนะฮะมา เดี๋ยวต้องทำเวลาสักนิด คุณแม่ท่านไหนที่วันนี้กลับบ้านคนเดียวนะครับนะฮะ มือกีตาร์เรายังว่างอยู่ นะฮะ ฮะ ฮะ โอ้โห แถมบ้านพร้อมหนี้สิน พร้อมโรคประจำตัวเล็กน้อย นะฮะ สาวพิจิตรรอควักตังค์เหรอ โอ้โหย้อน ขอบคุณครับ โอเคเดี๋ยววิ่งขึ้นวิ่งขึ้นละ ฮะไปเดี๋ยวเราจะไปแล้ว เก็บให้ดีเก็บให้ดีโอ้ย ขอบคุณครับแม่อาจารย์กบเขามองตาเป็นมันแล้วเมื่อกี้นะ บอกไอ้หนู ค่าคอนิ้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ จะเดินกันแบบเร็วๆเลย นะฮะโอเคฮะเดี๋ยวจะรอกันนานจ๋า กล้องอยู่ไหนล่ะ โอเค มา ขอบคุณครับขอบคุณโบนี่คุณแม่ให้นี่100 บาทนะหักหัวคิวด้วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่จ๋าถ่ายทุกคนอาจจะไม่ทันนะขอจับไม้จับมือกันพอเนาะนะฮะ ขอบคุณครับผมครับผมครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะ ข้างหลัง10,000ไม่ทันแล้ว เอาขอร้อยเดียวพอขอร้อยเดียวพอ ขอร้อยเดียวพอ ขอร้อยเดียวพอขอร้อยเดียวพอ เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับผมครับจับไม้จับมือกันนะคุณแม่จ๋าขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับผมครับผมครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณครับผมครับขอบคุณครับ หนูหามือตัวเองไม่เจอแม่แป๊บนึงนะ
ขอบคุณแม่แขกนะครับขอบคุณแม่แขกครับกดใจให้ 1.3K เลย
ตอนนี้มือตัวเองไม่เจอมือหาย นิ้วหาย โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแม่แขกมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ดูไกลหน่อยเนาะ
แป๊บนึงนะ
คนเยอะแม่
โอเคฮะขอบคุณครับ
ถ่ายอย่างเงี้ยมันภาพมันแตกอะ
จ้าคุณแม่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับจะไม่ทันนะครับ โอ้โหใช้คำน่ารักมากไอ้หนูเอ้ยขอจับตัวหน่อยเถอะลูกเอ้ย โอ้โหบีบแขนนวดเป็นแป้งเลยแม่จ๋า
อยู่ไกลมากเลยอะ
นะขอบคุณครับจะไม่ล้างมือ7 วันคุณแม่หนูไหว้ละล้างเถอะ
500 เมตรได้มั้งเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับรอบสองรอบสองขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ มาอาจารย์จ๋าเพลงมา มัวเป่าคาถามหารายแฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
ขอบคุณแม่แขกเลยครับผม
ขอบพระคุณนะโอ้โห
กดใจให้ 1.2K น่ะ
เมื่อกี้ถึงขั้นขมิบเลยทีเดียว
ขอบคุณมากมากครับ
หมายถึงอาจารย์กบ อาจารย์กบเขาขมิบลุ้นว่ามันจะเข้ายังไง ดื่มน้ำ อย่าตีช่วงนี้ระแวงอยู่
ช่องจะให้ดิงยิงแอดอย่างเดียวเลย
น้ำเปล่าไม่ผสมอะไรเลย ท้องไส้ยังดีอยู่น้ำเปล่าไม่ได้ท้องเสีย เพลง วัยรุ่นวัยรุ่นสักหนึ่งแล้วกันนะครับวัยรุ่นกับเพลงชูรักแล้วกันชูรัก นี่คือ รู้จักเอาชอบ เอาฉันออกไป แหม มือกีตาร์เนี่ยชอบมากเมื่อกี้ อาจารย์กบหันมายิ้มเลยอะ โอ้โห รู้เลยว่าถนัดลูกทุ่ง จ๋า ข้างหน้าก็ลูกทุ่งใช่ไหมนี่เราเป็นคนลูกทุ่งอ่ะ ก่อนจะเพลงต่อไปนะครับต้องขอบคุณจังหวัดอ่างทองอำเภอวิเศษชัยชาญเทศบาล ตำบลท่าช้างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย Amazing Thailand โรงสีวิเศษชัยชาญเจริญกิจนะครับเสียงปรบมือหน่อยครับ ระแวงเหลือเกินกลัวจะอ่านผิด ยาว ยาวมาก อ่ะลูกอ้อนครับฝากไว้ด้วยนะครับ แค่ได้จ้องหัวใจก็สั่น มองเข้าไปยิ่งลึกยิ่งหวั่น เธอก็รู้ใช่ไหมว่าใจฉันมีแค่เธอ ไม่เคยคิดจะคุยเพียงผ่านลึกข้างในฉันเองต้องการคำว่ารักคำเดียวจากเธอ หรือต้องให้ไรเวทมนตราคาถา มา มามา คอยดวงดาราคอยฟ้านั้นช่วยเปิดทาง หรือต้องให้ร้องเรียกโดยเสน่หา มา มามา ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใดโปรดมาฟังเสียงหัวใจ ฉันที เธอลุกลงมาเจอ ของฉันจากนี้ ในยามราตรีที่เธอหลับไหลจะพบกับฉัน เธอจงลุกลงมาเราชิดใกล้ด้วยความผูกพัน ตราบนานเท่านานก็อยู่คู่กันใต้แสงจันทรา หรือต้องให้ไรเวทมนตราคาถา มา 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 ขอให้ดวงดาราขอให้ฟ้านั้นช่วยเปิดทาง หรือต้องให้ร้องเรียกโดยเสน่หา มา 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 ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใดโปรดมาฟังเสียงหัวใจ ฉันที เธอลุกลงมาเจอลูกของฉัน จากนี้ ในยามราตรีที่เธอหลับไหลจะพบกับฉัน เธอจงลุกลงมาเราชิดใกล้ด้วยความผูกพัน ตราบนานเท่านานจงอยู่ด้วยกันใต้แสงจันทรา เธอลุกลงมาเจอ ฉันจากนี้ ในยามราตรีที่เธอหลับไหลจะพบกับฉัน เธอจงลุกลงมาเราชิดใกล้ด้วยความผูกพัน ตราบนานเท่านานจงอยู่ด้วยกันใต้แสงจันทรา ตราบนานเท่านานขออยู่คู่กันชั่วนิ รันด โอเค ขออนุญาตถ่ายรูปสักนิดหนึ่งนะ โบคุณแม่เขากวักมือเรียก รับมาให้น้อง นี่ ฮะ ฉันไม่มีแบงค์เขียววะดิ มีแบงค์เขียวจะให้ไม่มีแบงค์เขียวเดี๋ยวจะให้แบงค์หนึ่งขออนุญาตถ่ายรูปสักนิดนึงนะฮะ ยืนได้ก็ได้เนาะ ยืนไหม ยืนได้นั่ง โอเค โอเคฮะ เรียนเชิญอาจารย์นักดนตรีมาถ่ายรูปด้วยกันนะฮะมาเรียงกันตรงนี้เลยนะฮะ ต้องเรียนเชิญ มือกีตาร์กับอาจารย์กบก่อนนะว่าเดินช้ากว่าพวกเขา <laughs> รีบเดินเลย <laughs> นี่เลย นอนเลยแม่ อุ๊ยเขาบอกอาจารย์กบล่อ ไปล่ออะไรอ่ะ อ๋อรอ เอายิ้ม1 2 3 1 2 3ฮะ bye bye อ่ะ1 2 3 bye bye พูดว่าอะไรอ่ะ โอเคขอบคุณครับ อ๋ออาจารย์บอกเลข7เย็บแผลเย็บแผลโอเคโอ้โหอยู่นะขนลุกเลยเมื่อกี้อาจารย์กบพูดดีขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวยังไงชื่นชมศิลปินพี่ท่านต่อไปนะครับผม ไว้เจอกันฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับแม่น้องลงแล้วนะ
เสียงปรบมือให้กับไรอัลกาจบัณฑิตครับ โอ้เสียงไม่ดังเลยอ่ะ
น้องลงแล้วครับแม่
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณแม่ๆด้วยนะครับ
ขออนุญาตลงไลน์นะครับแม่ขออนุญาตลงไลน์นะ
แม่ๆถ้าไม่รีบกลับนะครับก็ให้กำลังใจกับศิลปินต่อไปได้เลยนะครับนะฮะเรามีศิลปินมากมายที่พร้อมจะมอบความสุขให้กับทุกๆท่านนะครับ
ไว้เจอโอกาสหน้านะแม่เจอ อีกทีวันที่29 นะแม่นะเจออีกทีวันที่29นะแม่นะ
แม่ๆจ๋าขอเสียงหน่อยจ้า โอ้ยนึกว่าเสียงหมดไปแล้วนะเนี่ย
ครับแม่วันนี้ไกลหน่อยนะแม่นะโทษทีนะครับ
FC ในแม่ดังพันกรขอเสียงหน่อยครับ FC พี่เต๋าสมชายส่งเสียงครับผม
โทษทีนะแม่ไกลหน่อยนะครับวันนี้โทษทีครับผม
อดใจรอสักครู่
ไว้เจอโอกาสหน้านะครับวันนี้สวัสดีนะครับ
ไม่ออกไปไหนแล้วใช่ไหมฮะยืนยาวๆเลยเนาะ เดี๋ยวเราจะได้มาร้องเพลงกับพี่กบไม่ใช่พี่กบพี่วิวณัฐพลนะครับ
29เจอกันครับ
ใครรู้จักเพลง